กราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับฟังและรับชมใน EP นี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวเรื่องเล่าจากอาจารย์สอนวิชานาฏศิลป์คนหนึ่งในโรงเรียนประจำแห่งหนึ่ง อาจารย์สอนอยู่ที่นี่นานกว่า 10 กว่าปีแล้ว อย่างที่บอกว่าเป็นโรงเรียนประจำนะครับ ก็จะมีการผลัดเปลี่ยนเวรอาจารย์ที่คอยตรวจตราหอพักอยู่ตลอดทุกคืน อาจารย์เล่าว่าคืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ เป็นคืนที่นักเรียนจะต้องลงไปประชุมที่หน้าเสาธงทุกคืนวันศุกร์ อาจารย์ขึ้นบนหอพักหญิง เพื่อจะได้ตรวจดูว่านักเรียนคนไหนที่ไม่ลงไปประชุมหรือเปล่า ตอนนั้นไฟบนหอพักปิดหมด ค่อนข้างมืดมาก อาจารย์ก็เดินตามบันไดไปจนถึงชั้น 4 ขณะที่กำลังเดินขึ้นไปบนชั้น 5 ก็ได้เห็นนักเรียนคนหนึ่ง มองจากความมืดคือใส่ชุดนักเรียนอยู่ เธอวิ่งพรวดมาแบบไวมาก วิ่งผ่านอาจารย์ไปในความมืด อาจารย์กำลังจะเรียกถามว่าทำไมไม่ลงไปประชุม แต่นักเรียนคนนั้นวิ่งไปไวมาก จนไม่ทันจะเรียก อาจารย์นึกสงสัยว่าเวลาป่านนี้แล้วทำไมเด็กนักเรียนคนนั้นถึงยังอยู่ในชุดเครื่องแบบทำไมยังไม่เปลี่ยนชุดลำลองเหมือนเด็กคนอื่นๆ อีกใจหนึ่งอาจารย์ก็คิดว่าเด็กนักเรียนคนนั้นอาจจะรู้ว่าอาจารย์มาตรวจเวรเลยรีบวิ่งลงไปหรือเปล่า เพียงชั่วอึดใจเดียว อาจารย์กำลังจะยืนคิดอยู่แบบนั้น ได้ยินเสียงฝีเท้าของใครสักคนวิ่งมาอย่างเร็วจากชั้นล่างกำลังจะขึ้นมาที่ชั้น 5 ซึ่งอาจารย์ยืนอยู่ เสียงวิ่งนั้นดังขึ้นมาเรื่อยๆ อาจารย์จึงเดินจ้ำๆไป เลยไปถึงชั้นดาดฟ้าเพื่อจะรอดักใครสักคนที่กำลังวิ่งขึ้นมา แต่แล้วเสียงนั้นก็มาหยุดอยู่ตรงชั้น 5 อาจารย์ก็มองลงไปทางช่องบันได แต่ก็ไม่เห็นใคร อาจารย์กำลังจะเดินลงไปสำรวจต่อ ปรากฏว่าประตูดาดฟ้าชั้น 6 มีลมตีอย่างแรงมาก จนเกิดเสียงอาจารย์จึงหยุดชะงัก แล้วรีบวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้าทันที โดยคิดว่าอาจจะมีเด็กนักเรียนคนอื่นอยู่ก็ได้ พออาจารย์เปิดประตูดาดฟ้าพรวดออกไป ภาพที่ได้เห็นตรงหน้าทำให้อาจารย์ถึงกับช็อก แทบสติหลุด อาจารย์เห็นนักเรียนหญิงม.ปลายคนหนึ่งกำลังนั่งขอบระเบียงดาดฟ้า คล้ายจะกระโดดลงไป คือนั่งแบบนิ่งๆ สภาพผมรุงรัง แต่อาจารย์ก็ยังใจดีสู้เสือ คิดว่าเป็นเด็กนักเรียนที่กำลังคิดไม่ดี จะทำร้ายตัวเอง อาจารย์ตะโกนบอกให้ลง อย่าทำแบบนี้ แต่เด็กคนนั้นกลับกระโดดลงไปต่อหน้าต่อตา อาจารย์เห็นแบบนั้นเลยร้องกรี๊ดจนเสียงแตก ก่อนจะวิ่งไปมองตามลงไปข้างล่าง แต่สิ่งที่ช็อกยิ่งกว่านั้น คือข้างล่างกลับไม่มีร่างของเด็กคนนั้นเลย ตอนนั้นอาจารย์สติแทบหลุดและคิดว่าตัวเองโดนดีเข้าแน่ๆแล้ว พออาจารย์ตั้งสติได้ก็รีบจ้ำอ้าวลงบันไดไป และที่พีคที่สุดคือ ขณะที่อาจารย์กำลังกึ่งเดินกึ่งวิ่งลงบันไดอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงฝีเท้ากำลังวิ่งขึ้นมาแบบตอนแรกอีก อาจารย์จับราวบันไดพร้อมกับหลับตาสวดมนต์อยู่ในใจ สลับกับวิ่งเดินไม่กล้าลืมตามอง คือคลำทางลงเอา แล้วเสียงวิ่งนั้นก็เหมือนจะสวนผ่านอาจารย์ไป จนขาอาจารย์แข็ง ลืมตามาอีกทีก็ลงมาถึงชั้นล่างหอพักแล้ว อาจารย์บอกว่านั่นเป็นครั้งแรกที่เจอหนักขนาดนี้ หลังจากคืนนั้นอาจารย์ต้องลางาน1อาทิตย์เลย และมาสืบทราบภายหลังว่า สิ่งที่อาจารย์เห็นที่กระโดดลงตึกนั้นเป็นวิญญาณของศิษย์เก่าที่นี่ที่ตายมาเมื่อหลายปีที่แล้ว เหตุเพราะว่าผู้หญิงคนนี้อกหักหาทางออกไม่ได้ ก็เลยมาคิดสั้นกระโดดบนตึกนี้ทำให้วิญญาณของเธอไม่ไปไหนยังวนเวียนชดใช้กรรมอยู่แบบนี้ เรื่องนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผม อาจารย์เจอดีนะครับ EP นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับฟังและรับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ